สวัสดีครับผมจีน Viewfinder นะครับและนี่คือ MovieTalk ครับรายการที่เราจะมาคุยกันเรื่องราวที่น่าสนใจในแวดวงภาพยนตร์นะครับและเนื้อหาของคลิปนี้นะครับสืบเนื่องมาจากภาพยนตร์เรื่องใหม่จาก Marvel Cinematic Universe The Fantastic Four First Step นั่นเองครับนอกจากตัวหนังจะเป็นที่ถกเถียงนะครับมีทั้งคนชอบไม่ชอบอันนั้นละไว้เป็นเรื่องของการรีวิวก็แล้วกันนะแต่หนึ่งสิ่งที่ปรากฏมาหลังจากหนังเริ่มต้นฉายนะครับก็คือภาพจากงานเปิดตัวหนังครับแน่นอนว่าจะต้องมีนักแสดงทั้งที่เกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้องคนดังมากมายครับไปร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง The Fantastic Four First Step ของ Marvel Cinematic Universe ซึ่งอยู่กับ Marvel Studio แต่มีนักแสดงกลุ่มหนึ่งครับที่ปรากฏตัวมาแล้วอย่าว่าแต่คนอื่นเลยครับผมเองผมก็งงๆครับว่ากลุ่มนี้มันใครนะจะบอกว่าเป็น Fantastic Four ปี 2020 2005 ก็ไม่ใช่เพราะว่าอันนั้นเป็นกลุ่มที่มีคริส อีแวนอยู่จะบอกว่าเป็น Fantastic Four 2015 ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยครับอันนั้นไม่แก่ขนาดนี้แล้วกลุ่มน้าๆเขาเนี่ยเป็นใครกลุ่มน้าๆกลุ่มนี้ก็เป็นนักแสดง Fantastic Four เช่นเดียวกันครับเพียงแต่ว่าทั้ง4คนคือกลุ่ม4กายสิทธิ์จากปี 1994 หลายคนที่ทราบเรื่องนี้ก็จะอ๋อมันคืออันนั้นนั่นเองแต่หลายคนที่ไม่ทราบก็จะรู้สึกว่า 1994 Fantastic Four ฉบับไหนนะไอฉบับแรกที่ทำเป็นภาพยนตร์มันคือปี 2005 ไม่ใช่เหรอปี 1994 มี Fantastic Four ฉบับหนึ่งครับของผู้กำกับโรเจอร์คอร์แมนแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ฉายครับมันคือฉบับนี้ผู้สร้างเนี่ยคือโรเจอร์คอร์แมนไม่ใช่ผู้กำกับนะครับเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็มีชื่อเสียงในการทำหนังทุนต่ำครับเหตุผลที่เขาทำ Fantastic Four หรือว่า4กายสิทธิ์ฉบับปี 94 เนี่ยขึ้นมาก็เพราะว่าสตูดิโออยากจะรีบๆทำหนังครับเพราะว่าถ้าไม่ทำจะเสียสิทธิ์ในการได้รับสิทธิ์ในการทำหนังเรื่อง Fantastic Four ไปเงื่อนไขเป็นเหมือนกับที่เราทราบกันดีครับว่าไอ้ เงื่อนไขทางการเป็นเจ้าของสิทธิ์ในการดัดแปลงการ์ตูนมาเวลให้กลายเป็นภาพยนตร์เนี่ยมันจะเป็นสิทธิ์ที่ไม่มีวันหมดอายุครับถ้าคุณสร้างมันออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วเขาก็มีการกำหนดเอาไว้ว่าถ้าคุณหยุดสร้างมันภายในกี่ปีสิทธิ์จะถูกส่งคืนกลับไปที่ Marvel Comics ทันทีดังนั้นเจ้าของหนังหลายๆหลายๆครั้งเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องผลิตออกมาก่อนที่มันจะหมดสิทธิ์ครับเพื่อที่จะตะเอาไว้ก่อนจะได้มีการต่อสิทธิ์ต่อไปก่อนทำเพื่ออายุทำเพื่อยืดอายุสิทธิ์นะครับเขาว่ากันว่า Fantastic Four ฉบับปี 94 เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาด้วยเหตุผลแบบนั้นครับงบประมาณในการสร้าง1 ล้านเหรียญสหรัฐน้อยมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับการทำหนังยอดมนุษย์ในช่วงเวลานั้นแล้วระยะเวลาในการถ่ายทำเขาทำกันเสร็จภายใน3สัปดาห์นะครับนักแสดงแต่ละคนก็ไม่ได้เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงในช่วงเวลานั้นตัวหนังเนี่ยถูกปล่อยออกมาไหมถูกโปรโมทครั้งหนึ่งในงาน Comic Con ปี 1994 แล้วก็มีโปสเตอร์ออกมาใบหนึ่งเป็นใบนี้ The Fantastic Four นะครับหลังจากนั้นมันก็หายไปเลยครับมีเหตุการณ์ลึกลับเกิดขึ้นก็คือหลังจากหนังตัดต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าสตูดิโอก็เก็บหนังเข้ากรุไปเลยครับไม่ฉายแล้วทำไมไม่ฉายถ้าเกิดคิดแบบง่ายๆก็คืออ๋อคงไม่ได้คุณภาพมั้งเราก็เคยได้ยินเรื่องนี้คือถ้าไปเสียเงินในการทำการตลาดเนี่ยสู้ไม่ฉายเลยจะดีกว่ายังจะประหยัดแล้วก็ขาดทุนน้อยกว่าแต่เหตุผลของ The Fantastic Four ลึกลับไปกว่านั้นครับมีข่าวว่า Marvel ยุคนั้นเนี่ยซื้อหนังกลับไปเพื่อไม่ให้ฉาย ไม่ใช่ว่าสตูดิโอไม่ยอมฉายนะครับแต่หนังทำเสร็จออกมาแล้วเขาจะฉายแต่ Marvel Comics ณเวลานั้นบอกว่าขายเท่าไหร่ซื้อแล้วกัน เดี๋ยวขอซื้อไปเก็บเพราะว่าฉายไปก็เสียชื่อ Fantastic Four เปล่าๆเขาว่ากันว่านะครับมันต้องเป็นว่ากันว่าหมดนะเพราะว่ามันไม่มีตัวหนังออกมาฉายอย่างเป็นทางการเลยเขาว่ากันว่าตัวหนังไม่ได้คุณภาพมากๆแล้วไอ้ความไม่ได้คุณภาพเนี่ยทาง Marvel เองเขากลัวมันทำให้แฟรนไชส์ Fantastic Four เนี่ยซึ่งเป็น The First Marvel Comic Family เนี่ยเสียหายมันก็เลยมีข่าวลือตามมาครับว่า Roger Corman Producer เนี่ยสงสัยจะตัดสินใจทำหนังเรื่องนี้โดยคิดว่าจะไม่ฉายมันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเป็นโปรเจกต์ที่ทำไปงั้นๆน่ะทำให้ถูกที่สุดทำให้เร็วที่สุดประหยัดที่สุดเพื่อที่จะรักษาสิทธิ์อันนี้เอาไว้สถานะปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการฉายนะครับมีแต่ว่ามีเวอร์ชั่นผีเนี่ยเป็น bootleg เนี่ยถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆตามยุคสมัยต่างๆสไตล์ของหนังเท่าที่เราเห็นภาพออกมาในออนไลน์นะครับแน่นอนครับก็ดูทุนต่ำแล้วครับทั้งเรื่องการแต่งกายภาพต่างๆก็ออกมาหน้าตาเหมือนกับละครเวที Visual Effect ที่มันต้องทำนะครับเพราะมันเป็นมนุษย์ยืดแขนได้มั่งมันเป็นคนหายตัวได้อะไรแบบเนี้ยหรือไอ้ Human Torch ก็บินได้คือ Human Torch ออกมาหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเราไม่มีให้เห็นเลยนะครับแต่มี Mr. Fantastic ยืดแขนซึ่งก็ ดูเป็นหนังแม่นาคเรายุคโบราณมากนะครับดูแล้วคล้ายๆเอฟเฟกต์หยิบมะนาวที่เขาเอาแขนปลอมไปต่อที่ปลายไม้แล้วก็ยื่นไปอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแขนแข็งทื่อไปอย่างเงี้ยเป็นเอฟเฟกต์ในระดับเดียวกันนั่นจึงทำให้ The Fantastic Four ในฉบับปี 1994 กลายเป็นหนังในตำนานที่ไม่ถูกฉายไปตลอดกาลครับแต่อย่างไรก็ตามณวันนี้สิ่งที่น่ารักที่เกิดขึ้นก็คือถึงแม้ว่าตัวหนังจะไม่ได้ฉายแต่กลุ่มนักแสดงกลุ่มนี้ก็ยังถือว่าเป็นกลุ่มนักแสดงที่อยู่ในครอบครัว Fantastic Four และเป็นตำนานของ The Fantastic Four ในอีกมิติหนึ่งและ Marvel Studio เขาก็ให้เกียรติกลุ่มนักแสดงกลุ่มนี้ครับให้ไปปรากฏตัวในงานเปิดตัวหนังเรื่อง The Fantastic Four First Step ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นครับจากเรื่องราวของ Fantastic Four ในปี 94 นะครับก็เลยทำให้ผมนึกย้อนกลับไปว่าเอ๊ะถ้ามันมีหนังเรื่อง Fantastic Four เกิดแบบนั้นเนี่ยแบบทำและไม่ได้ฉายเนี่ยมันต้องมีอีกหลายๆเรื่องนะในฮอลลีวูดที่เขาทำแล้วก็เก็บแต่เขาทำแล้วเก็บด้วยเหตุผลอะไร พอไปหาข้อมูลดูปรากฏว่ามีข้อมูลต่างๆ นานามากมายครับ มีสารพัดเหตุผลครับ ที่ทำให้คนลงทุนทำหนังเสร็จไปแล้ว เหนื่อยในการทำงานไปแล้ว แต่สุดท้ายไม่ยอมฉายหนังเรื่องนั้นๆ แล้วก็เก็บเอาไว้จนวันนี้ยังไม่มีใครได้ดูหนังเรื่องนั้นๆอย่างเป็นทางการเลยครับมีเรื่องอะไรบ้าง เราไปไล่เรียงกันทีละเรื่องครับ เริ่มต้นจากปี 1972 นะครับ มีหนังตลกตลกร้ายเรื่องหนึ่งชื่อว่า The Day the Clown Cried ในวันที่ตลกเสียน้ำตา เรื่องนี้เจอรี่ลูอิสนะครับ นักแสดงตลกที่เป็นตำนานละครับ แกเป็นคนกำกับเอง แล้วก็แสดงเป็นตัวตลกเอง แล้วหนังเรื่อง The Day the Clown Cried เนี่ย มันเล่าเรื่องอะไร ตัวหนังถ่ายทำในช่วงปี 1971 จนถึงปี 1972 นะครับ หนังเนี่ยไม่ได้เป็นหนังตลกนะ เป็นดราม่าสงคราม และพูดถึงเรื่องราวการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ไอ้เรื่องค่ายกักกันชาวยิวที่ออชวิกนั่นแหละครับ ตัวผู้กำกับเจอรี่ลูอิสเนี่ยตัดสินใจจะทำหนังที่เล่าเรื่องราวของตัวตลกชาวเยอรมัน เรื่องของเรื่องเนี่ยมันว่าด้วยเรื่องอะไร เรื่องราวเกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ ตัวละครหลักเนี่ยเป็นตลกที่มีชื่อเสียง แต่ปัญหาคือดันไปทำมุกล้อเลียนพรรคนาซี ก็เลยถูกจับแล้วก็ส่งเข้าค่ายกักกัน จุดที่มันปวดใจที่สุดของหนังเรื่องนี้ที่เขาพล็อตขึ้นมาแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหจะว่าน่าสนใจก็น่าสนใจนะน่าดูก็น่าดูแต่ไม่อยากดูก็ไม่อยากดูนะ คือไอตัวตลกไอเจอรี่ลูอิสในเรื่องเนี่ยต้องไปรับหน้าที่แสดงตลกให้เด็กๆในค่ายกักกันชาวยิวดูครับ เพื่อให้เด็กๆไม่รู้สึกกลัว ก่อนถูกนำตัวส่งเข้าสู่ห้องรมแก๊ส โอ้โห พล็อตน่ากลัวมากนะครับ พล็อตสยองขวัญมาก หนังเนี่ยจบลงด้วยฉากที่ตัวละครของเจอรี่ลูอิสเนี่ยที่แต่งตัวเป็นตัวตลกในคณะละครสัตว์อย่างที่เราเห็นเนี่ยเดินเข้าไปในห้องรมแก๊สพร้อมกับเด็กๆ เพื่อไปปลอบขวัญเด็กๆ แล้วทุกอย่างก็จบลงตรงนั้น เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเมื่อประตูห้องรมแก๊สปิดลงตามประวัติศาสตร์มันเกิดอะไรขึ้น ในมุมมองของการทำหนังกับพล็อตเนี่ยเอาจริง ๆ แล้วถึงแม้มันจะฟังแล้วเจ็บปวด แต่มันก็ดูน่าสนใจถูกไหมครับ มันก็ดูแบบโหยเจ็บแต่มันก็ดูแบบครีเอทีฟมากเลยนะ แล้วทำไมสุดท้ายเจอรี่ลูอิสซึ่งถ่ายทำหนังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดสินใจเก็บหนังเรื่องนี้เอาไว้แล้วก็ไม่ฉาย เจอรี่ลูอิสยอมรับครับว่าพอถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วตัดต่อเสร็จออกมาเป็นภาพยนตร์แล้วเนี่ยดูในฐานะคนดูเนี่ยหนังมันดูเลวร้ายเกินกว่าจะให้ใครได้ดู ประกอบกับตัวผู้กำกับเองเนี่ยเจอรี่ลูอิสเนี่ยแกไม่ได้เป็นเจ้าของสิทธิภาพยนตร์อย่างเต็มตัวครับ มันมีปัญหาทางด้านลิขสิทธิ์บทภาพยนตร์อยู่ เจ้าตัวไม่ได้รับสิทธิ์อย่างถูกต้องจากเจ้าของบทต้นฉบับ แต่นั้นก็ไม่ใช่เหตุผลใหญ่ไปกว่าการที่ตัวของผู้กำกับและคนแสดงเองเนี่ยเจอรี่ลูอิสรู้สึกว่า ประเด็นมันอ่อนไหวเกินแล้วก็โหไอ้เรื่องการเอาเรื่องโฮโลคอสต์เนี่ยมาใช้ในระยะเวลานั้นเนี่ยมันดูไม่เหมาะสมสุดท้ายตัวหนังถูกเก็บไว้เป็นหนังส่วนตัวนะครับโดยที่เจ้าตัวไม่อนุญาตให้ฉายไม่อนุญาตให้ทำก๊อปปี้เป็นระยะเวลานับ10 ปีเลยครับจนกระทั่งปี 2015 นะครับเจอรี่ ลูอิสมอบสำเนาของภาพยนตร์เรื่อง The Day the Crawdads Cry เนี่ยให้กับหอสมุดรัฐสภาสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีการกากบาทดอกจันเอาไว้นิดนึงว่าเงื่อนไขว่าห้ามฉายหนังเรื่องนี้ก่อนปี 2024 มี footage บางส่วนหลุดออกมานะครับเนื่องจากว่ามีการทำสารคดีเรื่อง The Story of the Crowd That Cried ออกมาแต่ถึงปัจจุบันเนี่ยอาจจะเลยกำหนดที่เจอรี่ ลูอิสกาเอาไว้แล้วนะแต่ว่าตัวต้นฉบับของภาพยนตร์เรื่อง The Day the Crowd Cried เรื่องนี้เนี่ยก็ยังไม่ถูกเผยแพร่มาจนถึงปัจจุบันครับเรื่องต่อมาครับกระโดดมาปี 2001 ครับภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่า Don's Plum Don's Plum เป็นโปรเจกต์หนังวัยรุ่นที่มีนักแสดงคึกคักมากเลยครับผู้กำกับชื่อว่า R.D. Robb นักแสดงที่มีชื่ออย่างน้อย 2 คนที่อยู่ในเรื่องเนี่ยก็คือลีโอนาร์โด ดิคาปริโอแล้วก็โทบี้แม็กไกวร์ตอนกำลังหนุ่มๆเลยครับตัวหนังเรื่อง Don's Plum เนี่ยมันเล่าเรื่องของอะไรทำไมสุดท้ายแล้วหนังถูกเก็บเอาไว้แล้วไม่ได้ฉายโปรเจกต์หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ดำเนินเรื่องแบบเรียลไทม์ครับเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในร้านอาหารร้านหนึ่งที่ชื่อว่า Don's Plum เป็นเรื่องราวของชายหญิง 4 คนที่เป็นเด็กวัยรุ่นครับนั่งกินดื่มระบายอารมณ์กันแล้วก็เนื้อหาส่วนใหญ่ของหนังก็เป็นบทสนทนาที่เหมือนเด็กวัยรุ่นคุยกันล่ะครับประทานโทษก็ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรกันไปล่ะครับคุยดื่มหยาบคายคุยเรื่องเพศแล้วก็เปิดเผยด้านมืดของตัวละครที่เป็นฝ่ายชายเหมือนกับตัวหนังเนี่ยเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความอึดอัดความกดดันทางเพศความกดดันของวัยรุ่นในยุค 90 ครับพูดแบบนี้มันก็ดูดีนะมันก็ดูเป็นโปรเจกต์หนังทดลองที่น่าสนใจนะแต่ปัญหาคืออะไรปัญหาอยู่ที่ตรงนี้แหละครับโปรเจกต์หนังทดลองเนื่องจากว่าวิธีการในการนำเสนอมันพิเศษมากๆแล้วก็เขาใช้วิธีการนำเสนอที่ไม่ปกตินะครับซึ่งตัวนักแสดงนำอย่างน้อยๆ2คนที่หลังจากนั้นมีชื่อเสียงมากๆก็คือลีโอนาร์โด ดิคาปริโอแล้วก็โทบี้แม็กไกวร์เนี่ยเขาเข้าใจว่าตอนถ่ายทำเนี่ยมีการเจรจากันว่าอันเนี้ยไม่ใช่หนังจริงๆอันนี้เป็นโปรเจกต์ทดลองถ่ายทำหนังสั้นถึงแม้ว่าทั้งสองคนกำลังดูจะเป็นดาวรุ่งและกำลังจะมีแนวโน้มว่าจะมีชื่อเสียงในอนาคตแต่ทั้งคู่ก็มีการสัญญากับคนทำหนังเอาไว้แบบปากเปล่าว่าไม่อนุญาตให้นำ short film เรื่อง Don's Plum เนี่ยเอาไปขยายเป็นหนังยาวนะเพราะว่าภาพลักษณ์ของตัวละครในเรื่องที่ทั้งคู่เล่นเนี่ยมันดูจริงและดูดิบเถื่อนมากๆไม่เหมาะสมทั้งคู่มีแนวทางที่เห็นอยู่แล้วว่าจะมีเส้นทางที่สดใสมีอนาคตในฮอลลีวูดดังนั้นถ้า Don's Plum ฉายไปแล้วภาพลักษณ์ของทั้งคู่เป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ในอนาคตของทั้งไอ้ ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอแล้วก็โทบี้แม็กไกวร์ทำให้สุดท้ายท้ายสุดตัวนักแสดงเองครับ ยื่นฟ้องเพื่อห้ามฉายหนังเรื่องนี้ในอเมริกาแล้วก็แคนาดา โดยอ้างว่ามีการละเมิดข้อตกลงแบบปากเปล่านะครับ ตัวหนังถูกอนุญาตให้ฉายเฉพาะในยุโรปแล้วก็ในเอเชียนะครับ แต่ถูกแบนอย่างสิ้นเชิงในอเมริกา จนสุดท้ายเนี่ยไม่มีการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการครับ แต่ใครอยากดูก็ลองมุดไปตามช่องทางธรรมชาติก็แล้วกันนะครับ เชื่อว่ามีหลุดอยู่บ้างไม่มากก็น้อยครับ นั่นคือโปรเจกต์หนังที่ตัวนักแสดงเป็นคนระงับการฉายเองดอนพลัมนั่นเองครับ มาที่อีกเรื่องหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์แบบสดๆร้อนๆเลย งานของเจมี่ฟ็อกซ์หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อแวบๆ ผมก็เคยเห็นชื่อแวบๆ ปีประมาณ 2016 ช่วงเวลานั้นเริ่มมีการทำหนังให้สตรีมมิ่งแล้ว โปรเจกต์นี้มีชื่อว่า All Star Weekend โดยเจมี่ฟ็อกซ์มีนักแสดงรับเชิญมากมายนะครับ มีเบโนซิโอเดลโตโร มีเจอรัร์ดบัตเลอร์ แล้วเรื่องเนี้ยนอกจากเจมี่ฟ็อกซ์มีโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ปรากฏตัวด้วย โปรเจกต์หนังเรื่อง All Star Weekend ของเจมี่ฟ็อกซ์เรื่องนี้เนี่ยเขาวางแผนเอาไว้ว่าจะทำหนังเล่าเรื่องราวของแฟนบาสเกตบอล ที่จะไปตามล่าตั๋วชม NBA All Star Game ที่จะเป็นเกมการแข่งขันระหว่างคลิฟแลนด์คาวาเลียกับ Golden State Warrior ตอนนั้นเนี่ยโอ้ได้นักแสดง A-list มากมายครับ ทั้งฮาเวียร์บาเดมโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ อีวานลองโกเรียเต็มไปหมดครับ ตลอดเหตุการณ์ในเรื่องก็มีสถานการณ์ตลกตลกอะไรประหลาดประหลาดเกิดขึ้นมากมายครับ แต่ดูด้วยพล็อตความเหมาะสมก็เหมือนจะไม่ควรจะไม่มีอะไรไม่ฉายถูกไหม มันก็ไม่ได้ดูมีอะไรไม่เหมาะสม ก็เป็นหนังตลกที่พูดถึง NBA มันจะไปมีอะไรไม่เหมาะสม หนังน่ะถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการปล่อยโปรโมตตัวอย่างอย่างเป็นทางการ แต่สุดท้ายเขาก็ดึงเอาไว้ระงับการฉายอย่างไม่มีกำหนดครับ แล้วก็ยังไม่ถูกเผยแพร่สู่สาธารณชนจนถึงปัจจุบันครับ ว่ากันว่าจุดที่เป็นจุดละเอียดอ่อน และเขาตัดสินใจว่าไม่เอาดีกว่าเนี่ย ก็คือณช่วงเวลานั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เพิ่งจะประสบความสำเร็จจากการรับบทเป็นนักแสดงผิวขาว ที่กะจะแสดงเป็นนักแสดงผิวดำในเรื่อง Tropic Thunder จำได้ไหมครับ อันนั้นน่ะชิงรางวัลผมจำไม่ได้ว่าชิงออสการ์หรือเปล่า แต่ชิงโกลเด้นโกลบแน่นอนครับ กับตัวละครนั้นของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เขาก็เลยคิดว่าอยากจะทำแบบนั้นบ้างในภาพยนตร์เรื่อง All Star Weekend ของเจมี่ฟ็อกซ์เขาก็เลยเอาโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เนี่ยมารับบทเป็นชายผิวสี ชาวเม็กซิกัน ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ เมื่อเวลามันเปลี่ยนเขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมครับ หลายอย่างมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เขาเรียกว่า cancel culture เริ่มเกิดขึ้นแล้ว ในขณะเดียวกันเจมี่ฟ็อกซ์เองก็เขียนบทให้ตัวเองมีความเหยียดเชื้อชาติอยู่ในนั้นครับ องค์ประกอบเหล่านี้เป็นเหตุผลที่หลายๆ คนวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ All Star Weekend ของเจมี่ฟ็อกซ์ถอยดีกว่า ไม่ฉายดีกว่าแบบนั้นครับ มาที่อีกโปรเจกต์ครับ หนังดราม่าตลกอะไรมามากมายแล้วมาที่หนังแฟนตาซีฟอร์มยักษ์บ้าง ผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้จักครับ ผมก็ไม่รู้จักครับ หนังฟอร์มยักษ์ที่โปสเตอร์อาจจะดู เอ๊ะเขาลงทุนกับอะไรนะ ชื่อว่า Empires of the Deep ครับ Empire of the Deep เนี่ย เริ่มถ่ายทำประมาณปี 2009 เป็นหนังแฟนตาซีร่วมทุนระหว่างจีนกับอเมริกา นี่คือโปสเตอร์ นักแสดงนำก็คือโอกาคูริเลนโกครับ โอกาคูริเลนโกคือใคร เราคุ้นชื่อเธอจากการที่เธอมารับบทเป็น Taskmaster ให้กับ Black Widow ครับ และเธอโดนยิงกระบาลในหนังเรื่อง Thunderbolt นั่นแหละ โอกาคูริเลนโกคนเดียวกันนั่นแหละครับ เป็นนักแสดงนำของหนังเรื่อง Empires of the Deep หนังก็คือคล้ายๆ Aquaman แหละครับ สงครามใต้สมุทร ตัวหนังเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะว่ามีจอห์นจอง นักอสังหาริมทรัพย์ชาวจีนครับ คนนี้มาเป็นหัวเรียวหัวแรงหลักในการขับเคลื่อน แกเป็นเศรษฐีเลยครับ มหาเศรษฐีเลย แล้วก็เป็นคนพล็อตเรื่องต้นแบบด้วยนะเป็นคนเขียน story ต้นแบบ แล้วก็ส่งให้นักเขียนบทเขียน หนังเริ่มถ่ายทำปี 2009 ครับ ตัวหนังเนี่ยเล่าเรื่องราวของ Atlas ฮีโร่กรีกผู้ออกตามหาบิดา และต้องนำวิหารโพไซดอน กลับคืนจากกองทัพนางเงือกและอสุรกายใต้ทะเล ในหนังเนี่ยมีฉากการต่อสู้ใต้ทะเลครับ มีการปะทะกันของอาณาจักรเงือก 8 อาณาจักร มีการใช้เวทมนต์โบราณอะไรสารพัดสารเพครับ พูดง่ายๆก็คือหนังแฟนตาซีแหละครับ แต่ปัญหาเกิดขึ้นก็คืออย่างที่บอกครับ ตัวหนังเริ่มถ่ายทำตั้งแต่ปี 2009 พอถ่ายทำไปได้สักพักเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องแรงงาน เรื่องความปลอดภัยในกอง เกิดอุบัติเหตุปุ๊บประกันที่ดูแลคนทำงานก็ไม่ทำงาน เบิกเงินจ่ายไม่ได้ ไอ้จอนจองคนที่เป็นคนอำนวยการสร้างคนจีนน่ะก็เข้ามาแทรกแซงทุกมิติทุกชั้น เข้ามายุ่งทั้งเรื่อง costume เข้ามายุ่งทั้งการออกแบบงานสร้างเขากำกับอยู่ว่าเข้ามาจุ้นจ้าน ไม่เปิดโอกาสให้ทีมงานที่เป็นมืออาชีพ ตัดสินใจหรือมีส่วนร่วมอะไรเลย แก่กลุ่มอำนาจ เพราะว่างึงอ้วงืออ้วทำอะไรก็ไล่ ก็เลยทำให้ตัวหนังเนี่ยมีปัญหาครับ มีปัญหาหนักที่สุดและแสดงให้เห็นถึงว่าหนังมีปัญหามากๆเนี่ยก็คือตัวหนังเนี่ยตอนแรกกำกับโดยโจนาธานลอเรนซ์ครับ โจนาธานลอเรนซ์กำกับไปได้สักพัก เอาไม่อยู่ออกไปไปเอาไมเคิลฟรานซ์มากำกับไมเคิลฟรานซ์กำกับไปได้แป๊บหนึ่งไม่ไหวเปลี่ยนเป็นสกอตมิลเลอร์เข้ามากำกับแทน เปลี่ยนผู้กำกับไป 3 รอบครับ จนกว่าหนังจะเสร็จ สุดท้ายหนังเสร็จไหมเสร็จ แล้วก็มีการเปิดรอบปฐมทัศน์ด้วย เขาบอกว่ามีงานเปิดตัวที่ปักกิ่งครับ แต่พอปล่อยตัวหนังออกมาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เสียงวิจารณ์ถล่มทลายครับ ตัวหนังโดนด่ายับเลยครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเสียงวิจารณ์ทางแง่ลบ หนังเสร็จเป็นก้อนแล้วด้วยทุนสร้างและกำลังภายในจากประเทศจีน ออกมาหน้าตาเป็นยังไงลองไปเปิดดูตัวอย่างครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าปัญหาหลังจากนั้นมันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไร ปัญหาหลังจากนั้นหลังจากปล่อยตัวอย่างเปิดรอบปฐมทัศน์ไปแล้วก็คือ เอาไปแห่ที่ผู้จัดจำหน่ายในโลกนี้ไม่มีใครเอาเลยครับ ไม่มีใครตอบรับในการจะทำการจัดจำหน่ายหนังเรื่องนี้เลย ทุกคนปฏิเสธหมด ด้วยเหตุผลคือหนังมันไม่สมบูรณ์เกินไป เขาก็พยายามจะแบบว่า งั้นเรา crowdfunding แล้วกัน เราไปหาเงินมาระดมทุนแบบเหมือนพวก Kickstarter นะครับ ใครอยากเห็นหนังเรื่องนี้สมบูรณ์มาร่วมลงทุนกัน ก็หาเงินได้ไม่พอครับ หาเงินมาเพิ่มในการทำ CG ให้มันสมบูรณ์ขึ้นก็ไม่ได้ จนสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเขาอุตส่าห์ไปตามเอาไมเคิลคานนะครับ คนที่เป็นทีมตัดต่อจากทีมของสตีเวนสปีลเบิร์กเนี่ยมาช่วยแก้ แก้ไปแก้มาหมดเงินไป100กว่าล้านนะครับ 130 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อให้ได้โปรเจกต์หนังเรื่องหนึ่งที่ไม่ถึงคุณภาพพอจะฉายเนี่ย เก็บเอาไว้ให้จอนจองดูเป็นหนังส่วนตัวไปก็แล้วกัน ดังนั้นภาพยนตร์เรื่อง Empire of the Deep เรื่องนี้ก็เลยเป็นโปรเจกต์หนังที่ทำเสร็จแล้ว แต่สุดท้ายไม่ได้ฉายครับ อีกเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องดีกว่า อีกเรื่องนี้เป็นตำนานบทล่าสุด หลายคนทราบดี อันนี้ไม่เอายาวมาก Batgirl ครับ Batgirl ของ DC Extended Universe ผู้กำกับคู่นะผู้กำกับคู่ นักแสดงหลักเนี่ย Leslie Grace เนี่ยเธอก็ออกมาโพสต์เรื่องนี้เยอะมากนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยทวนความให้ฟังนิดเดียวคือช่วงแรกๆเนี่ยงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 70 ล้านเหรียญสหรัฐ ก่อนจะมีการเพิ่มทุนไถให้มันเสร็จจบที่ประมาณ 90 ล้านเหรียญสหรัฐ หนังเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วง post production แล้วครับ แล้วก็เริ่มมีการฉาย screening test แล้ว แต่สตูดิโอตัดสินใจยกเลิกไม่ฉายดีกว่า ในช่วงเวลาที่เป็นปีที่มันมีสตรีมมิ่งแล้วเนี่ย ทุกคนก็ยกมือพร้อมกันนะครับว่าเฮียไม่ฉายในโรงเนี่ย ก็ฉายสตรีมมิ่งไหมอย่างน้อยก็ได้ฉายอะ่ะ แต่สุดท้ายแล้วเดวิดเซสแลฟนะครับ ผู้บริหารของ Warner Bros. Discovery เนี่ย ตัดสินใจเปลี่ยนกลยุทธ์ คิดว่าภายใต้แบรนด์ของภาพยนตร์มาจาก DC Comics เนี่ย มันควรจะเป็นแต่หนังคุณภาพที่ระดับบล็อกบัสเตอร์อย่างเดียว อย่าไปมีหนังที่เป็นโปรเจกต์ที่ดูไม่สมบูรณ์ออกไปฉาย มันทำให้แบรนด์โดยรวมเนี่ยเสียแบรนด์ แล้วดูเป็นหนังราคาถูก เขาก็เลยตัดสินใจดองหนังเรื่องนี้เอาไว้ครับ แล้วก็ใช้การไม่ฉายหนังเรื่อง Batgirl เนี่ยเป็นส่วนลดในการลดการจ่ายภาษีของ Warner Bros. Discovery ในปีนั้น ซึ่งลดได้มากพอสมควรนะ หักกบลบหนี้แล้ว lump sum แล้วคุ้มกว่าเอาไปฉายแล้วเจ๊งครับ ดังนั้นภาพยนตร์เรื่อง Batgirl เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นหนังที่ Warner Bros. เก็บเอาไว้แล้วก็ไม่เอาออกมาฉายตลอดกาลแต่เชื่อว่าสักวันหนึ่งมันคงถูกเอานำเอามา revise นะครับ revise เพื่อที่จะเอามาฉายในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เพราะมันก็ถือเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่อยู่ในช่วงรอยต่อของ DC Extended Universe ก่อนที่จะเข้า DCU ของเจมส์กันกับปีเตอร์เซฟรนณปัจจุบันนี้ครับ อีกเรื่องหนึ่งหนังไซไฟเรื่อง The Mothership The Mothership เรื่องนี้เนี่ย ผู้กำกับและมือเขียนบทมาจาก Bridge of Spies นะครับ เป็นคนเขียนบท Bridge of Spies ของ Spielberg นั่นแหละ มีนักแสดงระดับออสการ์แสดงด้วย Halle Berry นั่นเองนะครับ พล็อตเรื่องก็คือผัวของ Halle Berry เนี่ยหายตัวไปอย่างลึกลับจากฟาร์มในชนบท คุณภรรยากับลูกๆเนี่ยก็พยายามตามหาแล้วก็ไปเจอวัตถุลึกลับอะไรบางอย่างอยู่ครับนำไปสู่การตามหาสามีที่หายไปและความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หนังเนี่ยถ่ายเสร็จไปแล้วครับ ใช้งบประมาณประมาณ 40 ล้านเหรียญสหรัฐ เสร็จแล้วเสร็จเลย แล้วเป็นหนังใน Netflix ด้วย แต่สุดท้าย Netflix ประกาศยกเลิก ไม่ฉายแล้วก็ปล่อยหนังทิ้งไป ทั้งที่หนังถ่ายทำเสร็จแล้ว เกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่ามันเกิดปัญหาเรื่องของ post production ครับ พอหนังตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางทีมสร้างรู้สึกว่ามันต้อง reshoot มันต้องมีบางอย่างต้องถ่ายซ่อม แต่ไม่สามารถถ่ายซ่อมได้ เพราะว่านักแสดงเด็กที่เอามาแสดง 2 คนเนี่ย age out ครับ คือโตเกินไป เอาน้องมาเล่นในช่วงเวลาที่เด็กมันโตเร็วนะครับ แล้วกว่าจะโพสต์กว่าจะนู่นนี่นั่น กว่าจะ screen test กว่าจะตัดสินใจถ่ายซ่อมเนี่ย เด็กมันโตไปหมดแล้ว ถ่ายซ่อมก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ ก็ปิดประตูเรื่องถ่ายซ่อมไป พอถ่ายซ่อมไม่ได้ เขาเอามานั่งดูกันดีๆเนี่ยเขาก็บอกว่า creative issue เนี่ย ประเด็นการสร้างสรรค์หลาย ๆ อย่างเนี่ยไม่ work ว่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าฉายไปก็โดนด่าเปล่าๆ เอาเจ็บตัวเท่านี้แล้วกัน เราก็เก็บหนังเรื่องนี้ไว้ แล้วให้กลายเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ไม่ได้รับการฉายก็แล้วกัน นั่นก็คืออีกหนึ่งเรื่องครับ สุดท้ายอันนี้ผมถือว่าเป็นมหากาพย์ของหนังที่ไม่ได้ฉายครับ หนึ่งในโปรเจกต์หนังที่คนพยายามอยากจะทำมากที่สุดก็คือหนังที่เล่าเรื่องราวของตัวละครในประวัติศาสตร์ที่เป็นระดับ epic นะครับคลีโอพัตรา นโปเลียน หรือบ้านเราก็คือสมเด็จพระนเรศวรอะไรแบบนั้นน่ะหนึ่งในตัวละครที่มีความพยายามอยากจะทำหนังกันอยู่เรื่อยๆนะครับก็คือนักรบกษัตริย์นักรบจากมองโกเจงกิสข่านนั่นเอง ไม่แน่ใจว่าเจงกิสข่านได้สาปอะไรไว้หรือเปล่านะครับ ว่าถ้าใครทำหนังเจงกิสข่านเนี่ยจะต้องมีความฉิบหายไปในทางใดทางหนึ่ง เพราะว่าหนังเจงกิสข่านอันที่ได้ฉายอันโน้นเนี่ยนักแสดงหลายท่านก็นักแสดงและทีมงานหลายท่านก็ประสบป่วยเป็นมะเร็งไปนะครับ เพราะว่าดันไปถ่ายกันในสถานที่ที่เขาเคยทดลองระเบิดนิวเคลียร์ หรืออีกหนึ่งโปรเจกต์ก็คือโปรเจกต์นี้ครับ เจงกิสข่านฉบับปี 1991 หนังเนี่ยวางแผนเอาไว้แบบนี้ครับว่าแผนดีนะ จะทำเป็นหนังซีรีส์มินิซีรีส์ความยาว 6 ชั่วโมง แล้วจะไม่ได้ฉายเป็นมินิซีรีส์อย่างเดียวนะ เราจะเอา 6 ชั่วโมงนั้นมาตัดเป็นหนังที่มีความยาวเหมาะสมฉายในโรงภาพยนตร์ด้วยโปรดิวเซอร์เนี่ยเป็นอิตาลีชื่อว่าเรโซริสโปลีเรโซริสโปลีลงทุนไปหลายสิบล้านเหรียญสหรัฐครับ โอ้เดินทางไปถ่ายทำที่มองโกเลีย จีน อุซเบกิสถาน คีร์กิสถาน ใช้นักแสดงใช้ม้าใช้ extra นู่นนะฮะ 20,000 คนนะครับ ตัวหนังกำกับโดยผู้กำกับชาวคีร์กิสถานนะครับ ตอนทำเนี่ย พอเอาผู้กำกับคีร์กิสถานเนี่ย แกชื่อว่าโตโลมุสโอคิเยฟมากำกับเนี่ย ทีมสร้างก็รู้สึกว่าไอ้คีร์กิสถานคนนี้กำกับแล้วมันไม่ค่อย mass ว่ะก็เลยมีการตัดสินใจว่า ถ้าทำออกมาแล้วมันเป็นมุมมองมาจากผู้กำกับคีร์กิสถาน ซึ่งมันไม่ mass เลยเนี่ย หนังมันจะไม่เหมาะสมกับคนดูสากลนะ เขาก็เลยเปลี่ยนเอาผู้กำกับอังกฤษมาดูแลครับ ชื่อว่าปีเตอร์ดัฟเฟลปีเตอร์ดัฟเฟลกำกับไปได้สักพักครับทำแล้วก็ ปรับดีกว่าทำหนังแบบ เราย้อนกลับไปเล่าตั้งแต่เจงกิสข่านเป็นเด็กเลยว่ะเด็กเล็ก ๆ เลยทำไปทำมาไม่ work ครับเขาก็เลยเอาปีเตอร์ดัฟเฟลเนี่ยออกไปอีก ไปเอาเคนอนาคินมากำกับ และเคนอนาคินก็รื้อหนังใหม่หมดเลยครับ ใช้เวลาในการถ่ายทำประมาณ 28 สัปดาห์ ถ่ายทำในจีน 8 สัปดาห์ นักแสดงอเมริกัน 14 คนรัสเซีย 52 คน คนจีนอีก 15 คน โปรเจกต์ใหญ่ระดับที่อดีตผู้นำรัสเซียไอ้บอริสเยลซินเนี่ยเคยมาดูในกองด้วยนะครับ แล้วก็มีการดึงโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้ามองโกเลียเนี่ยโอ้โหเอานักออกแบบเสื้อผ้าอะไรมาช่วยดูแล อยากจะสร้างหนังที่เป็นมหากาพย์ม้าเป็นม้า กำแพงเป็นกำแพง คนเยอะ ถ่ายคนเยอะก็ใช้คนเยอะ ภูมิทัศน์มหาศาลแบบมหากาพย์เอาแบบเขาถ่ายคลีโอพัตราเมื่อก่อนนะครับ เราจะไม่ใช้ CG เขาต้องการความยิ่งใหญ่แบบยิ่งใหญ่จริงๆ Russian style ซึ่งสุดท้ายโอ้ล้มละลายไม่เป็นท่าครับ เพราะว่าพอหนังถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาได้เงินจากไปสถาบันการเงินใช่ไหมเขาต้องไปกู้เงินจากสถาบันการเงินมาเพื่อเปิดกล้อง พอเปิดกล้องถ่ายทำเสร็จเนี่ยเขาก็ต้องทำ budget เพื่อที่จะเอาตัวหนังที่ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเอามาทำเป็นตัวอย่างนิดๆหน่อยๆเนี่ยเอาไปกู้ต่อ เพื่อที่จะเอาเงินก้อนหลังเนี่ยเอามาทำ post production ปรากฏว่าตัวหนังที่ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยพอเอาไปให้สถาบันการเงินดูเนี่ยไอ้เขาไม่ปล่อยกู้ซะงั้นครับเขาบอกว่าไม่น้าไม่ปล่อยกู้ได้ยังไง แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไปทำโพสทางสถาบันการเงินไม่ยอมจ่ายค่า post production ใช่ครับทำให้หลังจากนั้นเกิดการฟ้องร้องกันนานเป็น 10 ปีเลยครับ ตัวทรัพย์สินที่เกี่ยวกับหนังเนี่ยก็คือทุนก็คือตัวไอ้ footage ที่ถ่ายทำมาทั้งหมดเนี่ยก็เลยถูกเก็บเอาไว้ ถูก freeze เอาไว้ในโกดังอยู่ในโรม นักแสดงที่ชื่อว่าริชาร์ดไทสันเนี่ยคนเนี้ยรับบทเป็นเจงกิสข่านเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเพราะว่าไอ้โปรเจกต์หนังเจงกิสข่านเนี่ยทำให้ผมเนี่ยเสียโอกาสในการทำงานไปตั้ง 3 ปี แกเคยเล่น Kindergarten Cop นะครับกับอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์แกบอกว่าหลังจาก Kindergarten Cop นะแกก็มารับไอ้เจงกิสข่านเนี่ยแล้วคนก็เลยลืมเขาไปหมดเลย จนสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าหนังเรื่องเนี้ยออกมานะก็จะไม่มีคนดูหรอก หรือกระทั่งหนึ่งในนักแสดงที่ร่วมงานด้วยนะครับตำนานชาลตันเฮสตันแกมารับบทสมทบในเรื่องครับ แกมาให้สัมภาษณ์ภายหลังว่าโอ้ยการถ่ายทำหนังมันล่มจมมากครับ มันไม่เคยเสร็จเลย แล้วก็เท่าที่รู้นะ ชาลตันเฮสตันบอกว่ามีแค่ผมอะช่างแต่งหน้าเท่านั้นแหละที่ได้เงินจากหนังเรื่องนี้ นอกนั้นไม่มีใครได้ตังค์เลย เพราะว่าเอเย่นของชาลตันเฮสตันเนี่ยบอกว่าถ้า you จะให้มิสเตอร์เฮสตันไปเล่นเนี่ย you ต้องโอนตังมาก่อนเว้ยโอนเงินเข้าแบงก์มาก่อน ถ้าเราเช็คแล้วว่า bank account มันขึ้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะให้มิสเตอร์เฮสตันไปเล่น ชาลตันเฮสตันถึงได้เงินจากไอ้หนังเจงกิสข่านปี 91 นี้มาอยู่ในตัวครับ ทั้งที่คนอื่นไม่ได้ตังค์เลย สุดท้ายหนังหมดไปประมาณ 50 ล้านครับ แล้วก็กลายเป็นได้ footage หนังที่เหมือนเดิม ไม่มีคุณภาพและไม่สามารถไปต่อได้ มาอยู่ในมือ แล้วก็กลายเป็นโปรเจกต์หนังที่เสร็จแต่ไม่ได้ฉายที่เสียหายที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับ และนี่แหละครับเรื่องราวของโปรเจกต์หนังที่หนังฉายเสร็จแต่สุดท้ายไม่ได้ฉายกับเงื่อนไขและเหตุผลต่างๆ ว่าทำไมหนังเหล่านั้นถึงไม่ถูกเผยแพร่ออกมาสู่สายตาสาธารณชน เหตุผลที่เป็นจุดร่วมอันหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือไม่ได้คุณภาพครับ ไม่เหมาะสม หยุดซะตอนนี้ยังดีกว่าฉายออกไปแล้วจะสร้างความเสียหายมากไปกว่านั้น อันนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ผมว่าใช้ได้ทุกเรื่องครับ หลายอย่างทำไปดันทุลังไปชิบหายกว่าหยุดตรงนี้แน่นอน ดังนั้นถ้าเราเป็นมืออาชีพจริง นอกจากรู้ว่าตรงไหนควรจะลุย ตรงไหนควรจะใช้แรง ตรงไหนควรจะทุ่มเทให้กับมัน เราต้องรู้เหมือนกันครับว่าตรงไหนเราควรจะพอได้แล้ว หยุดได้แล้ว ไปเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว ไม่อย่างนั้นความเสียหายมันอาจจะเกินการควบคุมของเราก็เป็นไปได้ครับ และนี่คือ Movie Talk จากผมจีน Viewfinder นะครับ คลิปหน้าเราจะกลับมา talk กันในเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์ในแง่มุมไหน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง Scoop Viewfinder เอาไว้นะครับ วันนี้ผมจีน Viewfinder ลาไปก่อน สวัสดีครับ